รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงบุญญาภาวนา อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม
พบหน้าพี่เป็นหนึ่งบวกนิ้งและน้องแถมเนียบทีไรนั่นหมายความว่าได้เวลาของการปฏิบัติธรรมกันแล้วนะคะกับรายการระเบียงบุญค่ะ
เราจะมาเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติสมาธิภาวนาขณะรับฟังธรรมะจากสามพระอาจารย์ ตามด้วยพุทธประวัติสำหรับยุวชนค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตัง วมโนสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาโวปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกตวา คารตนังโอสถังอุตตมังวรัง นายยังปาหุนายยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโรยคาวุปัสเมนตุเต
ช่วงบุญญาภิวัฒน์
จากนี้ไปเราอยากให้ทุกท่านตั้งอกตั้งใจฟังธรรมะและพินิจพิจารณาตามไปด้วยนะคะ กับหัวข้อ
สวรรค์บนดินค่ะ
สวรรค์ ก็คือคุณงามความดี สังคมที่มีความดี ความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทร เมตตารักใคร่ซึ่งกันและกัน ถ้าเรามีคุณธรรมเช่นนี้ ทุกคนก็จะมีหน้าใสใจเบิกบาน เรามีความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรต่อบุคคลรอบข้าง ต่อประชาชนชาวไทยหรือต่อประชาชนทั้งโลกได้ ถ้าทำได้อย่างนี้ หน้าตาของเราก็จะผ่องใส เปรียบเสมือนอยู่บนชั้นสวรรค์ แต่ถ้าในทางตรงกันข้าม ถ้าเราดูสังคมในปัจจุบัน ทุกคนมีแต่ความร้อน มีแต่ความใจร้อน มีแต่ความโหดร้ายทารุณ ถ้าทำเช่นนี้อยู่บ่อยๆ แม้ประเทศไทยของเราจะเป็นโลกมนุษย์ ซึ่งแสนจะวิเศษสุด ก็จะเหมือนนรก ซึ่งเต็มไปด้วยผู้โหดร้าย ซึ่งมีแต่ความ ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ทั้งจิตใจของคนเรา ฉะนั้นสวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ จึงเป็นคำที่โบราณท่านสอน ท่านให้แง่คิดแก่พวกเราทุกๆคน ว่าจะดีหรือจะชั่ว จะทำให้เสื่อมหรือจะทำให้ดี ก็อยู่ที่จิตใจของทุกๆคนนี่เอง ฉะนั้นขอฝากทุกท่านว่าสวรรค์บนดินนั้น ขอให้ทุกท่านนั้น ตั้งใจสร้างสรรค์สังคมของเราให้เป็นดุจสวรรค์ จะทำยังไงให้เป็นดุจสวรรค์ได้ ทุกๆคนนั้นก็ต้องมีจิตใจที่มีเมตตาเอื้ออาทรต่อบุคคลรอบข้าง เมื่อมีความเอื้ออาทรต่อกัน เรามีความสุขด้วย ก็ทำคนรอบข้างให้มีความสุข เมื่อมีความสุขไปด้วยกัน ประเทศชาติก็จะมีแต่ความสุข ความเจริญ สวรรค์จริงๆก็จะเกิดขึ้น ความบันเทิงใจ ความสุข ความเจริญก็จะเกิดขึ้นแก่ประชาชนทุกๆคน ฉะนั้นขออนุโมทนาท่าน ทุกๆท่านที่มาร่วมฟังรายการสวรรค์บนดินในวันนี้ ต้องบอกว่าจิตใจของทุกคนนั้นเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่ดีงาม แรกเริ่มเดิมทีนั้นใจของเราเป็นสิ่งที่สวย แต่เมื่อสิ่งต่างๆมากระทบกระทั่งเข้า ก็ต้องใจของเรานี่แหละเป็นใจที่เลือกว่าจะรับสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี รับสิ่งที่ไม่ดีมากๆ ก็จะกลายเป็น ความชั่วร้ายในจิตใจ ถ้ารับสิ่งดีงาม ประพฤติปฏิบัติธรรม ทำทุกคนให้มีความสุข รวมถึงตัวเราให้มีความสุข สวรรค์ในใจก็จะมีขึ้น สวรรค์บนดินก็จะเกิดขึ้น แก่สังคมประเทศชาติของเราจนในที่สุด ขอเจริญพร
ก่อนจะไปพักกันสักนิด เรามีข้อคิดจากคุณแม่ปรางรัตน์มาฝากกันด้วยนะคะ ว่า ทุกข์ในจิต เพราะโมคิดเรื่องปรุงแต่ง เป็นกรรมแห่งทางผิดจิตอกุศล หากจิตมั่นหมั่นคิดดีเหมือนมีมนต์ มาดานดลชีวิตดีมีสุขใจค่ะ
ช่วงบุญญาภิรมย์
เรายังมีเนื้อหาสาระอีก สาม เรื่อง สาม รส เริ่มด้วยการส่องสิ่งสงสัยในเรื่องความขัดแย้งในพระศาสนา และการ์ตูนพุทธประวัติสำหรับยุวชน ที่ทางผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ เป็นผู้สนับสนุน
ตามด้วยธรรมะหนึ่งนาทีโดยท่าน ว วชิรเมธีที่ทางบริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชนเป็นผู้มอบให้ ไปตั้งใจรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
เรื่องความขัดแย้งในศาสนาเนี่ย มันมีอยู่สองระดับ ระดับหนึ่งก็คือ ความขัดแย้งในเรื่องของคำสอน ปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีแล้ว ในเรื่องคำสอนขัดแย้งกันนะ แต่อีกระดับหนึ่งก็คือความขัดแย้งในเรื่องของบุคคล ในเรื่องการบริหารการบุคคล อันนี้เป็นความขัดแย้งไม่ใช่มีเฉพาะในยุคสมัยปัจจุบันมีมาทุกยุคทุกสมัย เรื่องความขัดแย้งกันอย่างนี้เนี่ยเราจะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้อย่างไรถ้าเกิดขึ้น จริงๆแล้วไม่ต้องอธิบาย เรื่องอย่างนี้นะเป็นเรื่องที่ลึก ซึ้งแล้วก็เป็นเรื่องที่ เอ่อเราท่านทั้งหลายต้องเข้าใจว่า มันเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก เราไม่เข้าใจ เราไม่รู้เรื่องจริง เราไม่ควรจะอธิบายเพราะอธิบายไปก็ผิด ไม่ถูกต้องมันเป็นบาป เป็นการกล่าวตู่เป็นการกล่าวหาเป็นการใส่ร้าย ก็ได้ ถ้าเรารู้เรื่องจริง แน่นอน เราก็ต้องพิจารณาอีกทีว่าควรหรือไม่ควร ใช่เรารู้จริง พูดจริงก็ได้แต่ว่าควรหรือไม่ควรเหมาะหรือไม่เหมาะ ควรจะพูดไหมควรจะอธิบายไหม ดีที่สุด ก็คือ ตั้งสติให้ดีๆถ้าหากว่ามีคนสงสัยมาถาม ก็ตอบเขาไปได้เป็นกลางๆว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ไม่ควรพูด หรือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่พูดไปเป็นบาปเป็นกรรมถ้าพูดไม่ถูกต้อง บางทีเราก็ออกตัวไปเลยว่าเรื่องนี้เราไม่รู้จริง เมื่อเราไม่รู้จริงก็ไม่กล้าพูดแล้วก็ไม่ควรพูดด้วย ความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวงในระหว่างตัวบุคคลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้หรือทุกยุคทุกสมัยมาก็คือ คนที่ไม่รู้จริง นะแต่ว่าพูดมาก เอาเรื่องที่คิดว่ามันเป็นจริงแล้วก็มาพูดมันก็เกิดเรื่องมากมายเพราะฉะนั้น ถ้าไม่รู้จริง นะก็อย่าไปพูดนิ่งไว้เป็นดีที่สุดเป็นบุญเป็นกุศลด้วย นะแล้วก็ถ้าพูดด้วยความฉลาด ก็จะสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยช่วยพระศาสนารอดได้ด้วยขอเจริญพร
ตอนที่ สี่สิบสอง เด็กหญิงน้อยผู้ทรงยกย่อง ในเมืองซึ่งพระองค์กำลังประทับอยู่ในขณะนั้น มีช่างทอผ้าคนหนึ่ง อาศัยเลี้ยงชีพอยู่ด้วยกันสองคนกับบุตรสาว มีบุตรสาวเป็นผู้ช่วยทำงาน เด็กหญิงผู้นี้มีความปรารถนาที่จะฟังธรรมเทศนาของพระองค์เป็นอย่างยิ่ง แต่ในวันที่พระองค์จะทรงแสดงธรรมเทศนานั้น บังเอิญมีงานทอผ้าด่วนที่เขากับบิดาจะต้องทำให้เสร็จทันในวันนั้น ดังนั้น เด็กหญิงผู้นั้นจึงได้ตั้งใจที่จะรีบทำงานส่วนของตนให้แล้วเสร็จก่อนเวลา จนมีเวลาเหลือสำหรับการไปฟังธรรมเทศนาด้วย เมื่อเขาได้รีบทำงานส่วนที่เป็นหน้าที่ของเขา คือม้วนด้ายที่กรอนั้นเสร็จแล้ว ก็ตั้งใจจะไปส่งให้แก่บิดาที่โรงทอผ้าอีกแห่งหนึ่ง แต่ในระหว่างทางที่เดินไปนั้น ยังไม่ถึงโรงทอผ้า เขาได้ผ่านไปที่ซึ่งหมู่ชนกำลังนั่งฟังธรรมเทศนาของพระองค์อยู่ เด็กหญิงผู้นั้น ได้วางหลอดด้ายลง และนั่งอยู่แถวหลังสุดของหมู่คนที่นั่งฟัง แต่พระพุทธองค์ทรงเห็นว่าเด็กหญิงคนนี้พร้อมที่จะเข้าใจธรรมะ และปฏิบัติตามธรรมของพระองค์ จึงรับสั่งให้เข้าไปนั่งใกล้กว่านั้น เพื่อจะได้นั่งฟังถนัดไม่ผิดพลาด เด็กหญิงนั้นได้เข้าไปใกล้พระองค์ พระองค์ทรงทักทายเพื่อให้เกิดความดีใจ โดยตรัสถามว่าเขามาจากไหน และกำลังจะไปข้างไหน แต่เด็กหญิงนั้นทั้งๆที่ทราบดีอยู่ว่าตนมาจากไหนและจะไปที่ไหนก็ตามได้ทูลว่า
พระผู้มีพระภาคเจ้า ดิฉันไม่ทราบว่าดิฉันมาจากไหน และไม่ทราบว่าจะไปสู่ที่ไหน
เมื่อประชาชนที่นั่งฟังอยู่ณที่นั้นได้ฟังคำตอบอันแปลกประหลาดที่เด็กหญิงนั้นกล้าหาญทูลตอบแด่พระองค์ไปเช่นนั้นก็พากันขัดเคืองเป็นอันมากเพราะคนเหล่านั้นคิดว่าเด็กหญิงนั้นพูดเล่นตลกกับพระพุทธองค์ซึ่งเป็นบุคคลสูงสุดและได้พากันกระซิบกระซาบกันบ้างพูดกันบ้างถึงเรื่องที่จะฆ่าเด็กหญิงคนนี้ให้ออกไปเสียจากที่ประชุมเพราะการกระทำที่ไม่งดงามนั้น แต่พระพุทธองค์ทรงทราบถึงความคิดของเด็กหญิงผู้นี้ได้ดีในการที่ได้กล่าวคำตอบอันประหลาดเช่นนั้นกับพระองค์ จึงได้ทรงห้ามประชาชนเหล่านั้นให้นิ่งแล้วให้พระองค์ทรงเลี้ยวไปตรัสแก่เด็กหญิงนั้นเพื่อให้อธิบายถึงความหมายคำที่กล่าวเช่นนั้นเด็กหญิงนั้นได้ทูลว่า
ดิฉันทราบดีว่าดิฉันมาจากบ้านและกำลังจะไปสู่โรงทอผ้าที่พ่อกำลังทอผ้าอยู่ แต่ข้อที่ดิฉันมาสู่ภพนี้จากภพไหนนั้นดิฉันไม่ทราบเลย และทั้งดิฉันไม่แน่ใจว่าภพเบื้องหน้าของดิฉันนั้นจะเป็นอย่างไร ดิฉันไม่ทราบสิ่งทั้งสองนี้จริงๆแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งพระเจ้าค่ะ
พระพุทธองค์และประชาชนทุกคนในที่นั้นได้รู้สึกนิยมชมชื่นในสติปัญญาและความคิดของเด็กหญิงผู้นี้ ต่อจากนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมเมื่อจบลงเด็กหญิงผู้ซึ่งได้ตั้งอกตั้งใจฟังแต่ต้นจนตลอดผู้นี้ได้บรรลุธรรมลำดับแรกของการลุถึงนิพพานคือธรรมขั้นที่เรียกว่าโสดาบันหมายความว่าได้เข้าถึงกระแสแห่งนิพพานอย่างแน่วแน่ ไม่มีการเวียนกลับอีกต่อไปจนกว่าจะลุถึงนิพพานนั้น
วันนี้อาตมาภาพอยู่ที่ประเทศภูฏาน ที่เป็นประเทศที่มีอารยธรรมที่รุ่มรวยมากบนหลังคาโลก มาเห็นภูฏานแล้วทำให้ได้คติธรรมอย่างน้อยสามประการด้วยกัน นั่นก็คือง่ายงามธรรมดา ง่ายคือคนภูฏานนั้นมีชีวิตที่อยู่ง่ายกินง่ายจริงๆอยู่ง่ายกินง่ายก็ทำให้มีความสุขง่ายอยู่ยากกินยากก็สุขยากงามคือทั้งบ้านทั้งเมืองนั้นงดงามด้วยภูเขา แมกไม้สายหมอกวัดวาอาราม ไปที่ไหนก็มีความสบายอกสบายใจสดชื่นรื่นเย็นในหัวใจเพราะว่ามีงานศิลปะที่งดงามภูเขาสายน้ำผืนฟ้าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดีต่อใจทั้งหมดทั้งสิ้นเลยทีเดียวฉะนั้นตรงกับที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าการได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนั้นเป็นมงคลของชีวิตประการหนึ่งและธรรมดาก็คือว่าอารยธรรมทางด้านพระศาสนาที่นี่นั้นยังคงอุดมสมบูรณ์มากพุทธศาสนาสายวัชรยานที่นี่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกและเขาว่ากันว่าประเทศภูฏานเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีประชากรเป็นชาวพุทธถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ฉะนั้นง่ายงามธรรมดาจึงเป็นคติธรรมที่ขอหยิบมาฝากพวกเราทุกคนนำไปใช้ให้มีความสุขโดยทั่วกัน
เป็นหนึ่งและน้องๆขอขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ทุกท่านสามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้ และฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Pariharandu Abhyavajani Veraja Nidugaja Nubadava Udam Yava Bhavagaja.